เอาละครับมาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยกับช่วงเวลาที่เราเรียกว่า BNI Business Booster Series ครับที่วันนี้พี่เจงเองจะมีเกร็ดความรู้ดีๆ มาต่อยอดและมาต่อเนื่องให้กับพวกเราครับ ขอพวกเรากด www ต้อนรับพี่เจงเข้ามาในห้องแชทได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่เจงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ จันทร์นี้เป็นจันทร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะ เผลอแป๊บเดียวหมดเดือนมกรากันแล้วเนาะนะคะ แต่เราก็ไม่ลืมที่จะเข้ามารับพลังงานดีๆในทุกเช้าวันจันทร์นะคะ first thing first week นะ first thing แล้วก็ in the morning ก็ทำให้เรามีพลังงานดีๆต่อเนื่องทั้งวันและตลอดทั้งสัปดาห์และตลอดทั้งเดือนค่ะนะคะ ไปที่สไลด์แรกเลยค่ะ ตอนนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์ของ Leaders Wisdom นะคะ จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ รวมบทสัมภาษณ์ผู้นำแห่งยุคที่ไม่ควรพลาด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้ว ก็เราก็จะได้มีโอกาสได้ฟังแง่คิดมุมมองของผู้นำนะคะ หลายหลายคนว่าเขามีแง่คิดในการทำธุรกิจมองชีวิตยังไงเนาะนะคะ เราเริ่มกันที่ซีรีส์นี้ที่คุณนิ้วกลมนะคะ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการมองชีวิตด้วยความสุขเนาะนะคะ แล้วสัปดาห์ถัดมาสัปดาห์ที่แล้วเราก็มาเล่าเรื่องของคุณรวิศ หาญอุตสาหะ ว่ามีแง่คิดมุมมองในการทำธุรกิจอย่างไร จึงสามารถสร้างธุรกิจนะคะ แป้งหอมศรีจันทร์นะคะ กลายเป็นแบรนด์ cosmetic นะคะสกินแคร์เครื่องสำอางศรีจันทร์ นะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างไร วันนี้ค่ะมาดูกันว่า leaders ที่เราจะนำมาฝากกันเป็นใคร ไปที่สไลด์ถัดไปกับพี่ปิง ท่านที่ 3 นะคะ ท่านที่ 3 ของหนังสือ Leaders Wisdom นะคะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ ท่านนี้เคยเป็นแขกนะคะ มาร่วมในงาน LT Member Forum นะคะ Leadership Conference กุมภาพันธ์ในปีที่ผ่านมา รวมทั้งมาในงาน Thailand National Conference สิงหาคมที่ผ่านมาเนาะนะคะ ก็ คุณท็อปค่ะนะคะคุณท็อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภานะคะ เป็นใครนะคะเป็นสตาร์ทอัพปัจจุบันมีมูลค่า 35,000 ล้านบาท ก็เป็นยูนิคอร์นแล้วเช่นกันนะคะมีพนักงานร่วมพันคนในเครือธุรกิจกลุ่มธุรกิจของคุณท็อปนะคะ Bitkub หรือ Bitkub Group นะคะ เป็นต้นแบบคนรุ่นใหม่ค่ะ หัวคิดล้ำสมัย คุณท็อปเป็นใครนะคะจบเศรษฐศาสตร์ เกียรตินิยมเหรียญทองจากยูชั้นนำของโลกนะคะ คุณท็อปเล่าให้ฟังว่าช่วงแรกตอนสมัยที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็ไม่ตั้งใจเรียนเอาเลยเนาะคุณแม่ก็ส่งไปเรียนที่เมืองนอก แต่พอไปอยู่ที่เมืองนอกปุ๊บนะคะคิดได้ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องตั้งใจเรียน เพราะว่าเรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่วัยผู้ใหญ่แล้วนะก็ตั้งใจพอตั้งใจปุ๊บก็กลายเป็นว่าจากเด็กหลังห้อง กลายเป็นจบเศรษฐศาสตร์จากยูชั้นนำของโลกเนาะนะคะ แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกจักรวาลคริปโตเคอเรนซีในไทยเป็นคนแรกที่นำ currency คริปโตค่ะเป็นแพลตฟอร์มของคริปโตเนี่ยมาทำธุรกิจนะมาเปิดเป็นแพลตฟอร์มมาเปิดเป็น crypto exchange ในเมืองไทยเป็นรายแรกนะคะ ไปต่อที่สไลด์ถัดไปค่ะ เรามาดูว่าคุณท็อปให้นิยามของความสำเร็จว่าอย่างไรบ้างเนาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตรงนี้ก่อนว่าทำไมคุณท็อปถึงสนใจ Bitcoin นะ และ Bitcoin กับบล็อกเชนนะจะเปลี่ยนโลกอย่างไร คุณท็อปเชื่อว่า Bitcoin และบล็อกเชนจะเป็นตัวที่เปลี่ยนโลกในการทำธุรกรรมทางการเงินเนาะนะคะ คุณท็อปบอกว่าความต้องการเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยน แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือวิธีการ เพราะว่ามันมีนวัตวิถีค่ะ โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะนะคะนอกบอกว่า banking is necessary but banks are not necessary ระบบธนาคารนะคะ การถ่ายโอนนะคะ เรื่องของเงินยังเป็นสิ่งสำคัญ แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปแบบของธนาคาร เห็นไหมคะ โลกเปลี่ยนไปเร็วขนาดไหนนะคะ ก่อนหน้านี้แบงก์ธนาคารเป็นตัวกลางสำคัญเนาะในการทำเรื่องของธุรกรรมทางการเงินต่างๆ แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจะเห็นว่าหลายๆธนาคารเนาะยุบพื้นที่ลงนะคะ ยุบสาขา ใช้พนักงานน้อยลง ผ่านมาเป็น digital banking มากขึ้นอะไรต่างๆแบบนี้ นะคะ คุณท็อปบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือการจับกระแสโลกแล้วก็แนวโน้มให้ทันค่ะ ตัวอย่างเช่นเดียวกับการสื่อสารนะคะ ปัจจุบันการสื่อสารก็มีรูปแบบการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงไป สมัยก่อน international call หรือการโทรข้ามประเทศเนี่ยแพงมากๆ ว่ากันเป็นนาทีและวินาที แต่ปัจจุบันเราสามารถสื่อสารแบบเห็นหน้ากัน ฟรีด้วยไม่ว่าเราจะอยู่ที่มุมไหนของโลกแบบนี้เป็นต้น เพราะว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงเนาะวิธีการในการทำอะไรต่างๆ ก็เปลี่ยนวิธีการในการสื่อสารก็เปลี่ยน banking หรือเรื่องของการเงินก็เปลี่ยนเช่นกันนะคะ คุณท็อปบอกว่าบริษัท New Economy จะโตเร็วขึ้นนะคะ เช่น สมัยก่อน Amazon ใช้เวลา 20 ปีนะคะในการเติบโตแล้วก็สร้างเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่นะคะอันดับต้นของโลกในปัจจุบันนี้ Facebook ใช้เวลา 10 ปีนะคะในการสร้างให้เป็นที่รู้จักเนาะแต่ปัจจุบันมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น Uber กับ Grab ใช้เวลาประมาณ 6 ปี Airbnb ใช้เวลา 3 ปี เห็นไหมคะ มันใช้เวลา คือทุกอย่างที่เป็น New Economy หรือที่อยู่ในกระแสอยู่ในเทรนด์เนี่ย จะใช้เวลาสั้นลงในการสร้างแล้วก็ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ โลกมีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับโลกด้วยเช่นกันเนาะนะคะ มาเล่ากันนิดนึงค่ะ คุณมีบรรณาธิการก็ถามเนาะ ปัจจัยอะไรที่ทำให้ Bitkub เติบโตอย่างรวดเร็วเนาะนะคะ คุณท็อปบอกว่าปัจจัยหลักจริงๆแล้วมี 2 ปัจจัย ซึ่งคุณท็อปก็ได้แบ่งปันเนาะเรื่องนี้ในช่วงที่มาพูดคุยกับพวกเราด้วยเช่นกันนะ คุณท็อปบอกว่าธุรกิจที่อยู่ในทิศทางลมที่ถูกต้องเหมือนหมูบินได้นะคะ ถึงจะเป็นหมูก็บินได้ ขอแค่เราอยู่ในทิศทางที่มันอยู่ในเทรนด์นะคะ แบบนี้เป็นต้น ขอให้เราเป็นคนส่วนน้อยที่มองเห็นโอกาสนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะมองไม่เห็นโอกาสนั่นเองเนาะ อันที่2ค่ะมองเห็นโอกาสที่แตกต่าง เช่น ใครจะไปคิดว่า Airbnb ปัจจุบันเป็น chain โรงแรมที่มีห้องที่ใหญ่ที่สุดมากที่สุดในโลก ทั้งที่ตัวเองไม่ต้องลงทุนในการสร้างโรงแรมเลย แม้แต่ห้องเดียว เพราะนะคะกระแสของ sharing economy นะการแชร์บ้านกับคนแปลกหน้าสมัยก่อนมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเคยคิดว่าจะทำได้นะแต่ Airbnb ก็มองเห็นโอกาสที่แตกต่าง แล้วก็จับกระแสขึ้นมา ก็กลายเป็นว่าปัจจุบัน Airbnb เป็นกลุ่มที่มีโรงแรมเยอะที่สุดทั้งที่ไม่ได้ต้องสร้างเองเลย แม้แต่ห้องเดียวเนาะนะคะ Grab กับ Uber ค่ะ การแชร์รถกับคนแปลกหน้าเนาะ เป็นsharing economy ซึ่งก็เรียกว่าเป็นกระแสสำคัญในช่วงนี้นะคะ อันถัดไปค่ะ เห็นโอกาสก่อนคนอื่นนะคะคุณท็อปเนี่ยด้วยความที่เรียนเศรษฐศาสตร์มา ก็เห็นว่าเรียนเรื่องของประวัติศาสตร์การเงินเนาะคุณท็อปก็เห็นเทรนด์ว่าเรื่องของการเงินโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ 50 ปีเนาะแล้วก็ได้มีการคุยกับ CEO ของ PayPal นะว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงินสด เปลี่ยนมา credit card เปลี่ยนมาเป็น digital banking อะไรใดๆต่างๆ คุณท็อปบอกว่ามันเปลี่ยนทุก 50 ปี ก็จับกระแสแล้วตอนนี้คิดว่าคริปโตมันน่าจะมานั้นมันคือเขาศึกษาประวัติแล้วก็ความเป็นมาของการเงินก็ทำให้เข้าใจแล้วก็กล้าที่จะ จับโอกาสนั้นนะคะ มีและที่สำคัญเขาบอกว่าผมมี co-founder และทีมงานที่เก่งมากๆ และเชื่อในสิ่งเดียวกัน อันนี้สำคัญมากๆนะต้องมี belief มี passion มี vision เดียวกัน จึงจะสามารถขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตได้ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ ไปที่สไลด์ถัดไปกับพี่ปิงนะคะ นอกจากเห็นโอกาสแล้วสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือโมเดลธุรกิจที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนาะนะคะ คุณท็อปบอกว่าช่วงที่บริษัทต้องการที่จะ blitz scaling คำว่า blitz scaling ก็คือมันมีช่วงที่ต้องจับตลาด แล้วช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่โตเร็วมากๆ ก็คือการบริหารบริษัทที่เติบโตรวดเร็วมากๆ คือมันเป็นช่วงที่ทำยังไงให้เติบโตขึ้นนะคะ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วงจับโอกาสสำคัญทางการตลาดนะคะ ใช้คุณท็อปบอกว่าคุณท็อปมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้สัก 2 ปีที่แล้ว ใช้โหมดของ blitz scaling หรือเติบโตอย่างรวดเร็วมหาศาลนะคะใช้โหมดนี้ในช่วงที่โต 1,000%ใน 1 เดือน blitz scale แปลว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นนะคะ จากเดิมแนวคิดประสิทธิภาพควบคู่การเติบโตนะเปลี่ยนเป็นเน้นการเติบโตอาจจะยังไม่ต้องเน้นประสิทธิภาพมาก เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องการที่จะขยายตลาดแล้วก็ earn market share ให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นจะเน้นและโฟกัสเรื่องของ growth มากกว่าเรื่องของ efficiency หรือประสิทธิภาพนะคะ มีปัจจัย 2 ประการถ้าเราจะใช้กลยุทธ์นี้นะคะ 1 จะต้องเป็นบริษัทที่เติบโตเร็วมากๆ 2 ต้องเป็นบริษัทที่มีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ front margin ไม่ต่ำกว่า 70% เพราะว่าอะไรคะ ช่วง blitz scaling จะทำได้มันต้องมีการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างโครงสร้าง infrastructure หรือการเติมคนต่างๆ อย่างรวดเร็ว ดังนั้นถ้าไม่ได้มี front margin ที่มากพอเนี่ยมันจะทำไม่ได้และมันจะทำยากนะคะ นั้น Bitcoin Exchange ที่คุณท็อปทำเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มี margin ค่อนข้างเยอะนะดังนั้นด้วยโมเดลธุรกิจนี้จึงสามารถทำให้ Blitz Scale หรือเติบโตอย่างรวดเร็วได้นะเพื่อเป็นการสร้างฐานลูกค้าให้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ปี 2020 ค่ะนะคะช่วงที่ Bitkub Blitz Scale หรือเติบโตอย่างรวดเร็วนะเติมพนักงาน 200 ภายใน 1 เดือนนะคะรับพนักงาน White Collar เพิ่มอีก 250 คำว่า White Collar ก็คือไม่ใช่พนักงานในระดับ Operation แต่ว่าเป็นพนักงานที่จบในระดับปริญญาแบบนี้นะคะเติมเดือนเดียว 250 คนนะเป็นช่วงที่เขาต้องเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับตลาดนะคะแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีม Sales and Marketing นะคะ Investor Relation อะไรแบบนี้นะคะไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ โอเควิธีการคัดสรรพนักงาน 250 คนใน 1 เดือนทำอย่างไรคิดว่านี้นะเชื่อแน่ว่าหลายๆคนสนใจประเด็นนี้เนาะนะคะวิธีการเติมคน 250 คนในระยะเวลาอันสั้นคุณท็อปบอกว่าคุณท็อปใช้ต้นแบบนี้มาจาก Uber นะคะ สิ่งที่คุณท็อปใช้ก็คือว่าให้ HR นะคะของ Bitkub เนี่ยออกประกาศสอบถามพนักงาน A player ก็คือพนักงานชั้นดีพนักงานเกรด A นะคะในบริษัทของ Bitkub แล้วถามว่าใครคือทีมสามคนถ้าใครรู้จักคน3คนที่เป็น A player ที่เขานับถืออาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้องที่แบบถ้ามาร่วมงานเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นอยู่ใน workforce ถือว่าเป็น A player นะคะเมื่อได้ชื่อต่างๆเหล่านั้นมาแล้วคุณท็อปก็จะให้ทาง HR เนี่ยส่ง offer letter ไปให้คนเหล่านั้นคือไปเชิญค่ะไปเชิญมาร่วมงานกับ Bitkub แล้วก็ให้เงินเดือนเพิ่มเนาะแล้วก็ใช้เวลาในการสัมภาษณ์ 2-3 ชั่วโมงนะช่วยให้เดาว่าเป็น A player จริงๆหรือไม่แต่สุดท้ายคุณท็อปบอกว่าสิ่งที่จะการันตีว่าเขาจะเป็นทีมที่ดีคือพนักงานเกรด A หรือพนักงาน A player ของ Bitkub เนี่ยการันตีว่าคนที่เขาแนะนำมาเนี่ยเป็น A player จริงๆอันเนี้ยเรียกว่า powerful กว่านะคะก็คือ referral นั่นเองเห็นไหมคะพวกเรานี่คือ powerful คือพลังนะ พลังและอำนาจของ referral หรือการแนะนำและการบอกต่อฉันใดก็ฉันนั้นใน BNI ค่ะเราจะต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือเพื่อให้เพื่อนมั่นใจและเพื่อให้เพื่อนเนี่ย define แล้วว่าเป็น A player เป็น A class member เนาะเพื่อให้ที่เขาจะได้มีความมั่นใจในการแนะนำบอกต่องานของเรานะคะเวลาที่เราร้องขอ referral ที่เราต้องการนะคะที่ Bitkub มีคำแนะนำแก่พนักงานนะหัวใจของ Blitz Scale คืออาจจะไม่ต้องประหยัดเงินแต่ต้องประหยัดเวลาให้มากที่สุดเนื่องจากว่าต้องการจำนวนคนมากๆนะเพื่อมาจับโอกาสที่กำลังเติบโตในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นคุณเขาก็บอกว่าก็ต้องจับกระแสให้ดีว่าธุรกิจของเราเนี่ยช่วงไหนเป็นช่วง Blitz Scaling เราพร้อมจะเติบโตเพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะโครงสร้างหลังบ้านให้พร้อมเพื่อที่จะรองรับกับการเติบโตนั่นเองไปที่สไลด์ถัดไปกับพี่ปิง นะคะ War Time กับ Peace Time CEO นะอันนี้ก็คุณท็อปก็ได้แบ่งปันตอนช่วงเดือนกุมภาที่มาแล้วด้วยเช่นกัน แต่ก็เป็นประเด็นที่เขาเขียนหลักๆในหนังสือเรื่อง Leaders Wisdom นะคะตามที่บรรณาธิการได้สอบถามเนาะนะคะว่าการเป็น CEO ค่ะ เป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรนะมันเป็นยังไงเนาะนะคะ คุณท็อปบอกว่า 2-3 ปีแรกของช่วงสตาร์ทอัพนะหรือช่วงการเริ่มธุรกิจ เรียกว่าต้องเป็น War Time CEO เลยค่ะ มันเปรียบเสมือนกับเราเนี่ยกระโดดลงหน้าผาแล้วต้องประกอบเครื่องบินให้ทันก่อนที่เราจะตกลงมากระแทกพื้นนะคะ พนักงานที่เก่งคือพนักงานที่ปฏิบัติตามคำสั่งได้ดี ช่วงนี้เป็นช่วง direction เป็นหลักเลยค่ะ สั่งเลยค่ะว่าเราต้องการอะไร make things happen CEO ตัดสินใจทุกอย่างผิดพลาดไม่ได้ นี่คือ War Time CEO เนาะแต่เมื่อบริษัทเติบโตมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ผ่านช่วง Blitz Scaling ของ Bitkub มาแล้ว คุณท็อปเขาเปรียบเสมือนเขาเปรียบช่วงนี้นะคะว่าช่วงนี้ Bitkub อยู่ในช่วง Peace Time แล้วคือช่วงที่มีกำไรและเครื่องบินประกอบเสร็จแล้ว ไม่ต้องกระแทกลงพื้นแล้วนะคะ เรารอดแหละนะคะ ประกอบเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเป็นสิ่งนั้นปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำก็คือโฟกัสที่วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ค่านิยมขององค์กรที่ถูกต้องความเป็น professionalism นะ transparency หรืออะไรต่างๆเนาะนะคะ เหมือนกันเลยใน BNI นะคะ เราเป็นองค์กรเป็นแพลตฟอร์มที่พิสูจน์แล้วในระดับโลก 40 ปีทั่วโลกและ 20 กว่าปีในประเทศไทยนะสิ่งสำคัญที่ทำให้พวกเราช่วยเหลือกันได้มากที่สุดเติบโตไปด้วยกันเป็นพื้นที่ในการเติบโตที่ดีของเจ้าของธุรกิจนะคะ สิ่งสำคัญก็คือวัฒนธรรมองค์กร core value ของ BNI เห็นไหมคะ core value ไม่ว่าจะเป็น positive attitude building relationship lifelong learning givers gain นะ accountability เนาะนะคะ tradition and innovation recognition 7 ตัวนี้เป็น 7 ตัวที่หล่อหลอมองค์กรนะคะ ชุมชนของ BNI ให้มีวัฒนธรรมที่ถูกต้องนะคะ โดยเริ่มจาก givers gain ถ้าทุกคนเป็นผู้ให้ทุกคนก็จะเป็นผู้ได้รับเช่นกันเนาะแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมองค์กรสำคัญมากๆนะคะสำหรับองค์กรที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงนะคะ โอเค ในช่วง Peace Time เนาะคุณท็อปบอกว่าเราก็จะเน้นความคิดสร้างสรรค์ขั้นตอนเยอะเกินไปไม่ได้นะคะไม่มี bureaucracy นะตัดสินใจให้น้อยที่สุดแต่แม่นยำที่สุดคุณท็อปบอกว่าช่วงนี้ตอนที่เป็น CEO ในช่วง Peace Time เขาจะเป็นคนตัดสินใจ ไม่ค่อยตัดสินใจอะไรละ ตัดสินใจน้อยๆเรื่อง เพราะว่ามีฟังก์ชันต่างๆ ช่วยตัดสินใจอยู่แล้ว ตัดสินใจน้อยแต่ต้องแม่นยำเพราะเวลาที่เราตัดสินใจอะไรเยอะๆ มันต้องใช้พลังงานเยอะ เราต้องเก็บ energy ไว้ ตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะ การจ้างทีมจะเปลี่ยนไป เพราะบริษัทคือค่าเฉลี่ยของพนักงานนะ เพราะบริษัทคือค่าเฉลี่ยของพนักงาน ถ้าเรามี A player เยอะๆนะคะ เราก็จะเป็นองค์กรเป็นระดับเกรด A เอานั้นมันต้อง make sure ว่าพนักงานของเราเนี่ยมี value ที่ถูกต้องเนาะนะคะ Operation Manager เราถ้าเกิดคนที่ดูเรื่องของ operation เราก็จะเน้นแล้วก็โฟกัสที่ทักษะหรือ hard skill แต่ว่า culture team นะเขามีทีม culture เลยนะคะ culture team ดูเรื่อง soft skill หรือ mindset ของพนักงานนะคะ แล้วก็ มีอีกมีแล้วก็อีกวัฒนธรรมหนึ่งหนึ่งในวัฒนธรรมสำคัญมาก ๆ ของ Bitkub ก็คือ Bar Raiser ยกระดับขีดความสามารถยกระดับมาตรฐานของพนักงานตลอดเวลานะคะ ก็จะมีการถาม Manager ที่รับ Candidate ว่า Candidate ที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเก่งกว่าคุณตรงไหน อย่างน้อยต้องมีหนึ่งข้อ เพราะว่าอะไรคะ ทุกครั้งที่เรารับคนเข้ามาเราจะได้ make sure ว่ามีคนที่เก่งๆนะคะแล้วก็มี mindset ที่ถูกต้องเพื่อทำให้องค์กรนั้นเดินหน้าแล้วก็เติบโตไหนใครชอบหน้านี้ คีย์เลข1เข้ามารัวๆใน chat box เลยค่ะ คีย์เลข1เข้ามารัวใน chat box แล้วไปต่อที่สไลด์ถัดไปค่ะ นะคำแนะนำสำหรับคนที่อยากทำสตาร์ทอัพนะคำแนะนำสำหรับคนที่อยากทำสตาร์ทอัพแยกเป็น 2 กลุ่มค่ะ คนที่ต้นทุนชีวิตมาดี กับกลุ่มที่ต้นทุนชีวิตไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าต้นทุนชีวิตของคุณมาดี เสี่ยงได้ค่ะ แนะนำให้เปิดบริษัทเลยได้แนะนำให้เปิดบริษัทเลย เพราะได้เรียนรู้เยอะกว่าการทำงานนะคะ เพราะว่าเราต้องทำให้บริษัทอยู่รอด อย่ากลัวความล้มเหลวค่ะ เพราะไม่มีใครที่ขี่จักรยานเป็นถ้าไม่เคยล้มมาก่อนนะคะ ส่วนคนกลุ่มคนที่ต้นทุนชีวิตไม่ค่อยมี หรือไม่ได้มีทุนเท่าไหร่นะพลาดไม่ได้ ถ้าพลาดแล้วจะเจ็บหนัก ก็คุณท็อปก็แนะนำว่าให้ทำงานในบริษัทที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ สิ่งใหม่ๆ new trend new trend ต่างๆ ในฐานะคนรุ่นใหม่นะคะ เรามีหน้าที่ผลักดันโลกไปข้างหน้านะคะ จะมีโมเดลใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย คุณท็อปบอกว่าให้เปิดใจนะคะ เปิดรับโมเดลธุรกิจปัจจุบันกับเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา ก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะ ขอให้เราอยู่ในกระแส ขอให้เราอยู่ในเทรนด์ ขอให้เราอยู่ในโมเดลที่มันจะเคลื่อนโลกไปข้างหน้านะคะ แบบนี้เป็นต้น ทำงานใน New Economy Company เพื่อให้มีทักษะสำหรับโลกยุคใหม่ที่จำเป็นนั่นคือคำแนะนำจากคุณท็อปไหนใครชอบข้อนี้คุณคีย์เลข9เข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคีย์เลข9เข้ามารัวใน chat box แล้วไปต่อที่หน้าถัดไปค่ะ โอเค หน้าสุดท้ายแล้ว รูปนี้ยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ กว่าจะหารูปนี้ได้เนาะนะคะ คุณท็อปบอกว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเรานะเราในฐานะผู้ประกอบการ เคล็ดลับความสำเร็จที่สำคัญมากๆ คือ คนที่เราใช้เวลาด้วย เราใช้เวลาอยู่กับใคร ในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ แต่ละเดือนนะคะเราใช้เวลาอยู่กับใคร หนังสือที่เราอ่านเป็นหนังสือประเภทไหน สื่อที่เราเสพหนังที่เราดูนะมันให้อะไรมันให้คุณค่าอะไรกับเราดูเลยว่าเขาเสพสื่ออะไรดูเลยว่าเขาอ่านหนังสืออะไรดูเลยว่าเขารายล้อมอยู่กับคนประเภทไหนนะนั่นแหละค่ะจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของเขานอกจากนั้นนะที่ขาดไม่ได้ก็ยังคงต้องมีเรื่องของความเพียรพยายามความอดทนนั่นแหละค่ะเป็นปัจจัยที่นำเราไปสู่ความสำเร็จไม่มี shortcut ค่ะเพียรพยายามนะคะตั้งใจแล้วก็อยู่รายล้อมด้วย Mastermind ค่ะกลุ่มคนที่จะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า เหมือนพวกเราใน BNI ค่ะช่วยกันขับเคลื่อนนะคะพัฒนาตัวเองไปร่วมกันนะเพื่อให้เราสามารถเป็นภาชนะใหญ่ขึ้นที่รองรับโอกาสทางธุรกิจที่มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะคุณท็อปบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะเห็นตอนที่เราเป็นต้นไม้ที่เติบโตแล้วไม่เห็นตอนที่เราทำงานหนักเพื่อดูแลให้ต้นไม้นั้นเติบโตซึ่งต้องใช้ความอดทนมหาศาลเป็นกำลังใจให้กับ SME ทุกๆคนเพราะการทำงานหนักเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กับการทำงานนะขอให้เราทำงานด้วย passion ด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นและที่สำคัญเคล็ดลับความสำเร็จคือรายล้อมด้วยคนที่มี mindset เป็นบวก รายล้อมด้วยmindset ของคนที่มีความเป็นผู้ให้นะคะถ้าเราอยู่ใกล้ๆคนเหล่านั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะซึมซับสิ่งดีๆแล้วก็เป็นกลุ่มที่ช่วยขับเคลื่อนสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นร่วมกันนะคะและนั่นคือ LeadersWisdom นะคะจากหนังสือ LeadersWisdom ค่ะรวบรวมบทสัมภาษณ์ผู้นำแห่งยุคที่คุณไม่ควรพลาดและนี่คือคุณจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภานะคะเจ้าของธุรกิจ Bitkub นะคะ มูลค่าธุรกิจ 35,000 ล้านในปัจจุบันนี้นะคะเอาละค่ะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะสไลด์ถัดไปค่ะนะคะตอนนี้ BNI กำลังมองหาผู้ประกอบการในจังหวัดต่างๆเพื่อช่วยกันนำระบบ BNI ไปเกิดขึ้นในจังหวัดต่างๆเหล่านั้นสไลด์ถัดไปค่ะตอนนี้เรากำลังมองหาสไลด์ถัดไปค่ะ Business Partner นะคะ Business Partner เพื่อมาร่วมพันธกิจร่วม mission นะคะในการสร้างกลุ่ม BNI ให้เกิดขึ้นในจังหวัดต่างๆนะคะเรากำลังมองหาผู้นำนะคะ ในจังหวัดต่างๆนะต่อไปนี้ค่ะเพชรบุรีนะคะอุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชหัวเมืองใหญ่ที่รอผู้นำนะคะไปก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆสร้างชุมชนที่ดีเพื่อที่จะขับเคลื่อนธุรกิจและเศรษฐกิจของจังหวัดไปด้วยกันทักเข้ามานะคะเอาละค่ะ BNI Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะส่งเวทีคืนให้กับพี่ปิงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ